10 คน 10 คนข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
ไม่ลงมา
เองจะพายาบ้าไปเม็ดยังไง
จะไปไหนนี่
เรากำลังจะสื่อสารอยู่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเอง
ไม่อาการมันไม่ค่อยดี
อันนี้ได้ละ
ขยับมา
เฮ้ยหันหน้ามาเนี่ยหันหน้าหันมาเนี่ย
จำหน้าได้ครับ
มากับรถทัวร์คันนี้กี่คนอะพี่
เขาบอกให้เราไปส่งที่ไหนอ่ะ
ไม่ออก
เพราะว่าบ้านสุดท้ายมาจากไหนกันเรามาจากไหนพวกเนี้ย
สายใต้
สายใต้
คนนี้มันต้องมีคนมาส่งที่สายใต้ทอด เดี๋ยวให้เอาไป นะ แล้วตัว
คนของพี่ประหลัด คนของพี่ประหลัด
บัตร
ไปถูกไหม
2 3 4 5
นับ เอาไว้7 8 9 10
เฮ้ย
ขับได้เป๊ะนี่แต่ผมขับรถเครื่องมาป่ะ
เอาเครื่องเลย เก็บภาพด้วย นักเรียน ถ้าจะไปสวอป100%ต้องไปที่สวนสาธารณะแต่ว่าคงคน
ยังไม่มีข้อมูลยืนยันครับว่า
ก็เดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลอะไรก็ค่อยว่าไป
ถ้าจะไปสวอป100%ต้องไปที่สวนสาธารณะแต่ว่าคงคน
คุณไหม
ยังไม่มีข้อมูลยืนยันครับว่า
ก็เดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลอะไรก็ค่อยว่าไป
อายุ
ตากแดดไว้ตากแดดไว้
ฮะ มาแล้ว กำลังจะเบี้ยวอะไรไป ไม่รู้ตัว
นะแม่ โตมอง
มองอ่ะ
โต
ไม่ใช่อันนี้
หนูสายเลย ผมวิ่งแทนรถสายอ่ะ
รับที่สายใต้อ่ะ
ไอ้นี่คือเราแบงก์ก็การนี้ถ้าแค่การแค่ตลาดรถที่ยอบ่เนาะ
ไปรับที่ไปที่กรุงเทพบ้าง
แบงก์ก็การตลาด
ผมไม่รู้ผมจำหน้าไม่ได้มันพวกมันมืดไง
ไม่ได้
เวลาผมออกมาใช่ปะ
ไม่ได้เราเป็นคนขับรถ
ตรงไหน ตั้งแต่
ประมาณที่แม่กลองครับ
แม่กลอง
ประมาณสองคน
8 คน
ทั้งหมด8อ่ะ แม่กลอง2แล้วอีก6อ่ะ
มีจอดที่ไหนบ้างเอานึกไป
นึกให้ดี
นึกให้ดีมันมีจอดไม่เกิน10ที่หรอกมั้ง
ไม่ถึง
นั่นแหละเราก็รู้
รับ เลย
มะนาว
ประจวบอ่ะ
เฮ้ย
วังมะนาว
ไม่ตรงกันเลยเพชรบุรีอ่ะวังมะนาว
วังมะนาว
แล้วไหนตอนแรกบอกปั๊มแก๊ส
ไม่ใช่คือ เป็นรับไปจุดผมไม่รู้ใครเป็นใครไง เขาจะมีเขาบอกว่าเดี๋ยวรับตรงนี้นะวิ่งมารับตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อแต่เรามีเบอร์อยู่นะคนที่บอกว่ารับนะ
ใช่
โอเคนะ
ผมก็โทรไปว่าอยู่ไหนอยู่ไหนเขาโทรมาถามผมที่ไหนแล้วรถไหนแล้ว ผมว่าอยู่นี่นะ
มันเป็นต่างด้าวหรือคนไทย ที่ลงอ่ะ
คนไทยก็มีครับหรือต่างด้าว ผมไม่แน่ใจก็คือ
เดี๋ยวดูไปนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่มีเฟซอยู่ตรงนั้น
ยืนอยู่ จัดการลูก
ขยับให้เพื่อนนั่ง
ผู้หญิงนั่งตักกันบ้าง
บอกนั่งซ้อนๆไอ้บิมนี่เลยบอกนั่งซ้อนๆกันหน่อยแต่ใช้เวลาไม่นานพี่ นั่งไม่บอก เอาเก้าอี้ไหมเอาเก้าอี้ไหม
ครับ
ไม่ได้ทำครับ
ผมได้มาอะไรไง
ก็คือมาคันนี้ แล้ว มากับรถบัสเนี่ยครับคือรถผมมาจอดอยู่ที่นี่ คือผมนั่งจากกรุงเทพมาเพื่อจะเอารถบัสอีกคันจากที่นี่ขึ้นกรุงเทพ
อ๋อ มาเพื่อเอารถ
ใช่มาเพื่อเอารถ
แล้วรู้จักกันไหม
ก็คืออู่เดียวกันนี่นะครับ
อู่เดียวกันเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นเด็กรถ
ขับคนละคัน
เหมือนเป็นเด็กรถใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เหมือนเป็นเด็กรถคนนี้ ครับ แล้วพี่ล่ะทำหน้าที่อะไรรถ
แฟนของคน
อ๋อแฟนของพี่ใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
แล้วเหมือนทั้งหมดพี่ก็รับมาจากสายใต้หมดเลย ตอนรับมามีประมาณกี่คนอ่ะ
เอาชัดๆกี่คนชัด
ประมาณ40ประมาณนะ
ประมาณ40 คน
แล้วทีนี้มันในระหว่างทางเนี่ยมันไปไหนถึงมันเหลือแค่นี้
ก็ส่งเรื่อยมา
ลงมาเรื่อยเช่นจังหวัดเพชรบุรีกี่คน
ประมาณนั้นนะ
นครศรีธรรมราชมีไหม แล้วถ้าสมมติว่าตรวจเจอเนี่ยมีโควิดสักคนบนรถเนี่ยทีนี้มันจะกระเพื่อมไปหมดเลยนะเนี่ย นะ ใช่ไหม
เข้าใจ
แต่นี่คือผมแค่สันนิษฐานนะว่าไม่ว่าจะไม่เนี่ย เบื้องต้นยังไม่ติดหรอกไม่มีแต่แค่สันนิษฐานว่าที่ในระหว่างทางที่ลง
เรากลับใช่ไหม เรา ไม่ได้กินข้าวพามาส่ง
คนนี้ลงตรงไหนมั่งอ่ะ เขาจำได้ไหม
40เป็นต่างด้าวเท่าไหร่พอรู้ไหม
คนก็300
ถึง20ไหม
ไม่น่า
300 300คนละ150
มากี่คนได้ต่างด้าว
ใคร
ว่าต่างด้าวมากี่คนได้
ประมาณนี้ได้
แสดงว่าเซตเดียวกันหมดเลยใช่ไหม พี่พอจำหน้าได้ไหม มาพร้อมกันหมดเลยรับมาจาก ที่สายใต้หมดเลยใช่ไหมทั้ง10 คนใช่ไหมพี่แต่ มีมากกว่านั้นไหม
ผมไม่แน่ใจไง
อ๋อ
เพราะผมก็ไม่รู้นะทำ
แต่ว่าพี่เอามาลงที่หาดใหญ่นี่กี่คนอ่ะ
อุ้ยมันมาติดมีเท่าไหร่คนอยู่นะมีคนไทยมีที่ว่าไปต่อรถอะไรพวกนี้
อ๋อคนไทยก็มีต่างด้าวก็มีประมาณ
มากเป็นคนไทยแหละที่ผมวิ่งกันนะ
ครับพี่
เพราะว่ารถประจำทางมันหยุดวิ่งไง
ครับ
ก็เลยวิ่งเสริมคนกลับบ้านกัน ประมาณนั้น
พูดหน่อย ประมาณ40
ครับ
แล้วในระหว่างทางเนี่ย ลงระหว่างทางบ้างเช่น จังหวัดกอไก่จังหวัดขอไข่นะครับจังหวัดละกี่คนเราจะไม่ได้นะครับใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยมาถึงปลายทางที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะครับที่ขนส่งเนี่ย นะครับที่พบก็คือมีต่างด้าว10แล้วก็คนไทยเราก็จะไม่ได้ว่ากี่คนใช่ไหมอย่างนั้นนะ
ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะนะครับ พอรู้ไหมว่า ต้นทางของต่างด้าวเนี่ย มาจากจังหวัดไหนพอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยเพราะฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วนั่งรถมาได้ไงอ่ะ
ผมก็ขับมาคือตามที่ว่า เขาให้มาแหละ
เหรอ
ใช่คือผมทำงานจ้างเขานะ
จ้างเขา
ใช่
นายจ้างเนี่ยเอาต่างด้าวเนี่ยมาส่งที่สายใต้ที่ท่านอีกทีนึง
ไม่ทราบคือมาอย่างไงคือมันใส่ซื้อเหมือนซื้อตั๋วมาสายใต้
ซื้อตั๋วมาแล้ว
คือผมนี่
ขับอย่างเดียว
ใช่ประมาณนั้น ก็เหมือนรถเสริมมันรถสายแหละแต่รถสายหยุดวิ่งใช่ป่ะก็ต้องเรียกรถพวกผมเนี่ยมาเสริม
อ๋อ
แต่เขามีการซื้อตั๋วไว้หมดแล้ว
ใช่
เราแค่มารับคนแล้วก็มาส่ง
เวลาเขาบอกมาส่งตามจุดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ปลายทางคือ
เรามีได้รับค่าจ้างไหม
ผมได้ค่าจ้างจากเถ้าแก่ผมไปกลับละ3,000คือเหมือนไม่ของผมไปกลับ
ก็คือค่าจ้างคนขับรถปกติใช่ไหมพี่
ทั่วไปครับ
อ๋อ ได้แค่ค่าจ้าง
ใช่ ทั่วไป
เนี่ยมันเป็นรถ ท่องเที่ยวบริการทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นรถประจำทางเหมือนกับรถบขสไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำมากี่ครั้งแล้ว
ผมมาเนี่ยครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
มันหลายคันไง ก็วิ่งเสริมรถหยุดวิ่งใช่ป่ะก็ คนกลับบางทีก็มาไม่เต็มหรอก
เรารู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย
คือผมไม่รู้หรอกผมก็ใช่ ก็ทำงานนะครับทำงานหาเงินนั่นแหละโควิดใช่ไหม
เรามารถบัสนี่มากี่คน
อะไรนะ
รถบัสในที่
รับคนมาจากไหนครับทีแรก
ที่ไปออฟฟิศเมื่อกี้
ออฟฟิศตรงที่จับที่รถทัวร์จอดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันเป็นเริ่มแรกเราเขามาเป็นกลุ่มหรือว่ามายังไง
ไม่ตอนเช้า เขาบอกว่ามีลูกค้าไปยะลาปัตตานี
ครับ
ผมก็ผมมารอใช่ไหม
ครับ
ทุกทีไม่รถผมมีรถคนอื่นมารับ
ครับ
แต่วันนี้ไม่รู้ไม่โทรให้ผมมารับ
ครับ
ผมโอเค
ก็เลยมา
แล้วชุดนี้ลงมาผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง
อ๋อไม่รู้ว่าเป็นพม่านึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวปกติ
ไม่นึกว่าคนไทยธรรมดาไง
ครับ
ไป3 จังหวัดไง
เขาเหมารถเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่ขายคิดรายหัว
หัวเท่าไหร่
หัว50 บาท
หัว50 บาทแล้วไปส่งตรงไหน
ส่งขึ้นรถของแงะที่ใต้พานแมคโคร
ครับอ๋อแล้วก็แค่นั้นเลยใช่แล้วก็
จบ พาเพื่อนไปกินข้าวไงมันพลอยไปด้วย